พรุ่งนี้คุณแอ้มีไปไหนไหมคะ
เห็นแท็กบอกว่าจะรับไปทานข้าวอ่ะ
อืมคุณแต๊กเหรอคะ งั้นฉันว่า ชุดนี้ดีไหมคะ
อืม นี่จ้า กระเป๋าตังค์อันนั้นน่ะ จาไปเอามาจากไหนเหรอ มีใครให้มาเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณคุณแอ้นะคะ ที่ช่วยบอกคุณแม่ให้
แล้วใครให้มา ถ้าเกิดจาอยากจะขอบคุณฉันจริงๆเนี่ยจาก็ต้องบอกนะ
คนที่เพิ่งเจอที่เชียงใหม่เขาให้มานะคะ
ผู้ชายเหรอ
เขาบอกว่าเป็นพวกไฮโซด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแอ้จะรู้จักหรือเปล่า เขาบอกว่าชื่อธงฉานวันประกาศ
นี่ จาจะหนีไปมีแฟนอีกคนแล้วเหรอ
ยังหรอกค่ะ เพิ่งรู้จักกันเอง
เพื่อนฉันที่ทิ้งฉันไปนะก็พูดอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ
โธ่คุณแอ้ ถ้าวันหนึ่งคุณแอ้มีแฟนอะคุณแอ้จะไม่พูดแบบนี้
จาแล้วมันมีใครหน้าไหนมาสนใจฉันบ้างไหมล่ะ
ถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเองละค่ะ
แล้วมันยังไม่ถึงเวลาอีกเหรอจานี่เพื่อนฉันหนีไปแต่งงานจะหมดแล้วเนี่ยฉันยังไม่มีแฟนสักคนเลยนะ
คุณแอ้ก็ลองลดสเปคดูไหมคะ ที่บอกว่าต้องเหมือนพระเอกซีรีส์อะไรนั่นน่ะ
ไม่ได้ฉันชอบแบบนั้นน่ะ แต่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันไม่ยอมให้จาทิ้งฉันไปไหนเด็ดขาด
คุณแอ้
อืม แค่นี้อ่ะฉันก็เหงาจะตายอยู่แล้ว จาจะต้องอยู่กับฉันตลอดไปเลย
น่ารำคาญจริงๆ คิดว่าตัวเองเป็นเด็กอนุบาลหรือไง ใครจะไปอยากอยู่ด้วยตลอดชีวิต
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือน จริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง